สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการ test combo ของ Zhongli กายภาพ บวกกับ Yun Jin นั่นเองนะครับ Zhongli เป็นตัวละครที่ใน trailer เนี่ยเตะหอกเท่มาก แต่ว่า damage ตอนมาเล่นจริงเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเอ็นดูมากๆนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะมาดูกันว่าจะเพิ่ม damage ให้มันพอไปใช้งานจริงได้ไหมนะ เดี๋ยวมาดูของสวมใส่กับค่าพลังกันก่อนนะครับ Zhongli โจมตี 1858 อัตราคิ 51 ความแรง 113 คือพลังงาน 127 มีโบนัสกายภาพ 132 142% นะฮะ โบนัสกาย 142.8 อาวุธเป็นเคเซนไปขัด 3 อาร์ติแฟค 2 บาท 2 เพล ใช้เป็นโจมตี โบนัสกาย อัตราคิ กลุ่มดาว 3 ซึ่งไม่มีผลอยู่แล้ว แล้วก็พรสวรรค์ 62 9 Yun Jin นะครับพลังป้องกัน 2243 มีอัตราคี36 เอาไว้ใช้กับฟาโวฟื้นพลังงาน 211 เอาฟาโวเนียสมาสร้างอนุธาตุ อาร์ติแฟค 4 ฮัส เป็นป้องกัน แล้วก็อัตราคี กลุ่มดาว 2 แล้วก็พรสวรรค์ 129 ตัวของฟิตนะครับ ผมเอามาแค่ buff นะฮะ อาวุธใช้เป็น Energy นะครับ เพิ่มโจมตีได้ คือผมเอาน้ำแข็งกับไฟฟ้ามาเพื่อทำนำไฟฟ้าเนาะลดต้านทานกายภาพ แล้วก็นี่มี buff โจมตี อาร์ติแฟค เป็น 4 Tenacity นะครับ นี่คือผมเอาของ Zhongli มาเป็นเลือดล้วนฮะ เพราะฉะนั้นแค่เอามา buff เฉยๆนะครับ แล้วก็กลุ่มดาว 6 พรสวรรค์ 62 9 เฉินเหอก็เอามา buff เช่นกัน ใช้เป็น Calamity ซึ่งไม่ได้มีผลอะไร อาร์ติแฟค ใช้เป็น4 No Base นะครับ เอามา buff โจมตีนะ แล้วก็ ค่าพลังเป็นฟื้นพลังงาน โจมตี โจมตี กลุ่มดาวไม่มี แล้วก็พรสวรรค์ 196 ที่มีประโยชน์จริงๆ มันก็คือเรื่องของลดต้านทานกายภาพ แล้วก็เพิ่มโบนัสการโจมตีปกติอีก 15% นะครับ แต่ไม่มีก็ใช้เป็นตัวอย่างโรซาเลียก็ได้ มาเริ่มดู damage กันนะครับ อันนี้ไม่มี buff อะไรนะ มีแค่อาหารเพิ่มอัตราคินะครับ ก็เตะหอกครั้งละ 1,800 ก็น่าเอ็นดูนะฮะ อันนี้แบบมี buff ของ Yun Jin จาก 1,800 กลายเป็น 7,200 นะฮะ 7,200 อ่ะ เหลือ 6,300 6369 เอ ตอนแปลงร่างพลังป้องกันมันลดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเลขนิ่งๆคือ 6369 นะครับ ตอนนี้เรามาแบบมี full buff นะฮะ มี superconduct นำไฟฟ้าลดต้านทานด้วย มี buff จากฟิต เฉินเหอ Yun Jin Zhongli เตะ อ้าว เตะว่าว ปึ๊บ 8,500 นะฮะ 8594 เหลือ 7325 อีกรอบหนึ่ง full combo buff ครบแล้ว จิ้มมัน 8,500 8594 อะคือเลขที่นิ่งจริงๆอ้าวชายตายแล้วนะ <laughs> จริงๆจิ้มธรรมดาก็ครั้งละหมื่นนะเตะหอก 8,500 คราวนี้จะเอาแบบมี buff อาหารด้วยนะครับช่วยเพิ่มโบนัสความเสียหายกายภาพ 55% ซึ่งพวกโบนัสความเสียหายนี้ก็จะส่งผลกับ buff ของ Yun Jin เยอะนะ ละ full buff Yun Jin มาตรงนี้เตะ ถึงหมื่นไหม10236นะฮะเรียบร้อยเอาชายตาย <laughs> ถึงหมื่นแล้วชายตายเลย มาลองกับน้องแย้ดูบ้างนะครับ buff เหมือนเดิม น้องแย้เตะอ้าว 9,000 เหมือนเตะว่าวๆเอาว่าวอีก <laughs> ว่าวรัวๆ เตะ10771นะฮะ10771แรงกว่าตีชายอีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ทะลุไป 1,700 แล้ว มาลองกับซามูไรบ้างนะฮะคุณ test damage ของเรา เตะไป10992นะครับแรงกว่าเดิมนะ ตัวนี้น่าจะไม่มีต้านทานกายภาพนะครับ10992ก็อันนี้ขนาดว่า Yun Jin แค่ดาว2นะถ้าดาว6นี่คือ buff แรงกว่านี้แล้วก็ตีเร็วกว่านี้ด้วยนะครับผมนี้อยากจะเติม power pay เพื่อกดหากลุ่มดาวเลยนะเนี่ย แต่ร้านมันประหยัดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ น่าเติมมากจริงๆนะยังไงถ้าจะเติมเกมก็แนะนำ power pay นะครับเอามาดูอีกรอบนึงนะฮะ full buff นะครับ10446รอบนี้น่าจะไม่มี buff จากธนูฟิตมั้งนะแต่ว่าก็โหดมาก โอเคนะครับก็เป็นอันจบการ test นะฮะก็สามารถทำ combo เตะหอกดอกละหมื่นได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะถ้าชอบวิดีโอแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับผมก็จะได้ทำมาเพิ่มให้อีกเยอะๆเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ